Hi สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ home tour นะคะ home tour บ้านที่ญี่ปุ่นว่า เอ้ย เราอยู่ยังไง อยู่แบบไหน ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราอาจจะไม่ได้ให้ดูทุกซอกทุกมุมทุกห้องนะคะ เพราะว่าเราอยู่กันหลายคน ให้ความเป็นส่วนตัวกับห้องคนอื่นด้วยนะคะ ก็จะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้มาดูที่ตัวบ้านกันก่อนนะทุกคน นี่บ้านที่เราอยู่ วันนี้ฝนตกด้วย ตอนนี้ถ่ายข้างนอกนานไม่ได้นะทุกคนนะ ก็จะเป็นบ้านของคนญี่ปุ่นนะคะ เป็นบ้านเก่าแล้ว ทีนี้เจ้าของเขาไม่ได้อยู่นะคะ พวกเหล่าบรรดานายจ้างก็เลยแบบเช่าบ้านหลังนี้ให้พวกเราอยู่นะคะ ก็จอดจักรยานอะไรกันตรงนู้นนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เพื่อนเขาก็ไปทำงานกันหมดแล้ว เหลือแค่เรานะคะ ก็มี2ชั้นเนาะ บ้านก็ประมาณนี้ค่อนข้างหลังใหญ่นะคะ พามาดูห้องครัวนะคะ ห้องครัวเนี่ยจะเป็นห้องครัวที่แยกจากตัวบ้านนะคะ ตัวบ้านจะอยู่ตรงนี้ ห้องครัวจะอยู่ตรงนี้นะคะ เขาไม่อนุญาตให้เราไปทำอาหารในบ้านได้นะคะ ก็เลยจะมาใช้ห้องครัวตรงนี้เนาะ ห้องครัวก็ค่อนข้างรกนะคะ ห้องครัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเก่านะคะ ทุกคน เพราะว่ามันเป็นบ้านเก่า แล้วก็แบบพื้นอะไรเนี่ย มันก็แบบมันสุดๆแล้วทุกคน มันได้เท่านี้นะคะ ทุกคนอาจจะแบบเอ้ยมองแบบสกปรกหรือเปล่า แต่คือมันได้เท่านี้จริงๆทุกคน แล้วก็เราก็อยู่กันหลายคนนะคะ มันได้เท่านี้นะ อันนี้ถือว่าแบบดูแลดีแล้วนะคะ ก็พยายามทำความสะอาดหรือว่าดูแลความสะอาดให้ดีที่สุดเนาะ ปกตินะคะ เป็นซิงค์เป็นอะไรปกติเลยเนาะ อันนี้เป็นแบบเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ตรงแบบซิงค์น้ำก็จะเป็นแบบเครื่องทำน้ำอุ่นแยกนะคะ อันนี้ก็เป็นตู้เย็นเนาะ ตู้เย็นก็เป็นตู้เย็นใหญ่นะคะ ก็เราไม่ได้ใช้ตู้เย็นตู้นี้ก็คือแบ่งกันใช้นะคะ นี่ อาจจะไม่ได้ให้ดูลึกอะไรขนาดนั้นเนาะ เพราะว่าก็ต้องให้ความเป็นส่วนตัวคนอื่นด้วยเนาะ เปิดเข้ามาห้องครัวจะเป็นแบบนั่งกินข้าวนะคะ ข้างในไป จะบอกว่ามันเป็นสภาพที่แบบเราอยู่กันจริงๆนะคะ อันนี้คือที่เห็นกระสอบบางอยู่ตรงนั้นคือเอามาลองนั่งเพราะมันเย็นนะคะ เมื่อกี้อาจจะดูแบบสกปรกดูแบบไม่น่าอยู่ใช่ไหม แต่ข้างในเนี่ยคือน่าอยู่มากนะคะ เพราะว่ามันเป็นโต๊ะหินอ่อนเลยทุกคนเนี่ย โต๊ะที่เราพวกเรานั่งเนี่ยเป็นหินอ่อนนะคะ อย่างดีเลย แล้วก็มีฮีเตอร์อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะคะ มีตู้เย็นอีก2อัน2ตู้นะคะ อันนี้เป็นตู้แช่ปกติ ส่วนอันนี้ก็เป็นตู้แช่แข็งนะคะ กินข้าวกินอะไรก็หุงข้าวอะไรอยู่ตรงนี้ น่าอยู่นะ เวลาแบบปาร์ตี้อะไรเงี้ยก็จะมารวมกันที่นี่ ก็ปกติทุกคนอาจจะมองว่าแบบเอ้ยมันดูแบบรุงรังดูอะไรหรือเปล่า คือมันก็ประมาณนี้ทุกคนเราเลือกอะไรไม่ได้ เพราะว่าเขาไม่ได้อนุญาตให้เราไปอยู่เช่าบ้านอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย ก็อยู่รวมกัน ก็มันหลังใหญ่ มันไม่ได้คับแคบมากนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีบ้างนิดนึง ตู้เย็นห้องน้ำอะไรเงี้ย บางทีนะคะ ก็เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆตรงนั้นไปนะคะ โอเค เสร็จจากห้องครัวแล้วเราเข้าบ้านกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างบ้านหน่อยดีกว่า อันนี้ขยะรอไปทิ้ง <laughs> อันนี้เครื่องซักผ้าเก่ามันพัง ข้างบ้านก็ประมาณนี้นะคะ มันเป็นบ้านเก่าทุกคนเก่ามาก น่าจะแบบ มี50 ปีขึ้นน่ะ บ้านหลังเนี้ยคิดว่านะ เข้ามาในบ้านแล้วก็จะเป็นอันนี้ เป็นแบบตู้วางของแล้วก็วางเก็บรองเท้านะคะ ก็จะแบบเก็บรวมๆกันอยู่ตรงนี้ โอเคนะ ตู้วางรองเท้าตัวนี้ก็แบบที่ถอดรองเท้าเนาะ บ้านนี้มีหลายห้องเนาะ อันนี้เป็นชั้นล่าง อันนี้ไม่ใช่ห้องเรา ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะคะ เป็นกระจก ไว้ส่อง อันนี้ก็เป็นหนึ่งห้องนะคะ หนึ่งห้องอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็อีกหนึ่งห้อง อันนี้ห้องเพื่อนนะคะ เปิดไม่ได้เนาะ อันนี้ก็อีกหนึ่งห้องนะคะ ห้องเพื่อน ส่วนอันนี้ เป็นห้องน้ำนะคะ นี่เป็นห้องส้วมเนาะ ห้องน้ำข้างล่าง อันนี้ก็เป็นทางเดินมาห้องอาบน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำจะอยู่ตรงนี้ ทุกคน เครื่องซักผ้านะ 2 เครื่องอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นห้องอาบน้ำนะคะ อันนี้จะเป็นที่ตากผ้านะคะ ทุกคน ที่ตากผ้าจะเป็นห้องแบบเป็นกระจกอย่างนี้นะคะ เอาไว้ตากผ้า ก็ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นห้องที่จริงมันเป็นห้องครัวของบ้านนี้ แล้วเขาไม่ได้อนุญาตให้พวกเราทำกับข้าวตรงนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้ทำ ก็เลยเป็นที่เก็บของแทน เก็บพวกลังพวกอะไรเงี้ย แล้วก็บางทีมาล้างหน้าแปรงฟันตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราอยู่เยอะ บางทีไปทำงานเวลาเดียวกันอะไรเงี้ย มันไม่ทัน ก็ต้องแบบไม่ได้เข้าไปแปรงในห้องน้ำก็มาแปรงตรงนี้ สรุปชั้นล่างนะคะ มีอยู่3ห้องเนาะ 3ห้องนอน ขึ้นไปข้างบนกัน ข้างบนนะคะ ก็จะมี3ห้องเนาะ3ห้องนอนเหมือนกัน แต่อันนี้เป็นห้องน้ำห้องส้วมข้างบนนะคะ ห้องส้วมก็มีอีก1ห้อง แล้วก็อันนี้ <coughs> เป็นอีก1ห้องนะคะ แต่เป็นห้องนอนใหญ่ อันนี้อยู่2คนนะคะ ก็จะไม่เปิดเข้าไปเป็นห้องเพื่อนเนาะ ส่วนห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่เหมือนกัน อยู่2ฝั่งตรงข้ามกันเลยนะคะ ก็จะเป็นห้องนอนเพื่อนนะ ไม่เปิดนะคะ บันไดค่อนข้างชันนะคะ บ้านหลังนี้ แล้วก็ลื่นนะคะ เวลาเดินต้องระวังเนาะ นี่ ระวังนิดนึง แต่ก็ยังดีที่แบบ มีไฟตรงนี้ให้นะคะ อันนี้เป็นห้องเรา ต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างเรียวนะคะ ไม่ได้เก็บอะไรมากมาย แบบให้เห็นความเป็นอยู่จริงๆเลยนะคะ ไม่ดราม่าเนาะว่าห้องรกหรืออะไรเนาะ โอเค นี่ เปิดเข้ามาห้องเราเอง มุมแรกก่อนเลย มุมโต๊ะ นั่งทำงานของเรานะคะ โต๊ะนั่งเขียนหนังสือนั่งเล่นคอมดูหนัง หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ก็จะเป็น อยู่ตรงนี้นานสุดรองลงมาจากที่นอนนะคะ อันนี้เป็น ถุงขยะนะคะ ก็จะเป็นขยะแห้งนะคะ ไม่มีขยะเปียกพวกขยะอันนี้ เราไม่ได้มีถังใส่นะคะ เราเพิ่งกลับมาจากไทยด้วย ยังไม่ได้เตรียมของอะไรเยอะแยะ แล้วก็ไม่อยากซื้อของเข้าห้องเยอะอีกแล้ว เพราะว่า เดี๋ยวเราหมดสัญญาแล้วก็จะย้ายออกจากที่นี่นะคะ ก็เลย ยังไม่อยากซื้อของเยอะ แต่เพราะว่าตอนนี้ก็เยอะแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นวางของสำคัญนะคะ ก็จะเป็นเก็บ พวกแบบของหยิบใช้บ่อยๆนะคะ นี่ประมาณนี้ อันนี้ <laughs> เตรียมตัวจะเอาไปข้างนอกนะคะ ไปฝากเพื่อน ก็ <laughs> วางไว้ตรงนี้ ผงลาบเอามาจากไทยนะ โต๊ะคอมก็จะตั้งอยู่อย่างนี้นะคะ ตลอด จะไม่เก็บเลย ก็จะแบบวางอย่างนี้เนาะ ก็ DIY หาทำเอานะคะ ส่วนชั้นนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบ ทำเองนะคะ เอาเทปมาแปะ ให้มันเป็นแบบเก็บของได้ วางของได้นะคะ แล้วก็เก็บของไปเนาะ ทิชชู่อะไรก็วางอย่างนี้ มีเครื่อง ออกกำลังกายอยู่ตรงนั้นด้วย แต่ว่าไม่ได้ออกเลย ฝุ่นเกาะ <laughs> นะ ก็อันนี้ก็เอาหมุดมาปักนะคะ ให้ทำแบบเป็นที่แขวนสร้อย เก็บสร้อยมันจะได้หยิบใช้ง่ายๆนะคะ ก็เป็นโต๊ะเครื่องแป้งเนาะ โต๊ะเครื่องแป้งอยู่ตรงนี้ นะ มีลิ้นชักเก็บของ เก็บเครื่องสำอางเยอะมาก <laughs> แต่ไม่ค่อยได้แต่งนะ แต่เยอะ ก็เก็บนู่นนี่นั่นนะคะ อันนี้ก็เป็นลังเก็บของเครื่องสำอาง นี่ก็ <laughs> เป็นเสื้อผ้าใส่แล้วเนาะ <coughs> อันนี้เป็นราวหน้าต่าง แต่ว่าเอาแขวนชุดทำงานนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นราวผ้าอีกอันหนึ่ง เอาไว้แขวนชุดแบบว่า ทั่วไปนะคะ ไม่ได้ใส่ทำงานก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ มีฮีเตอร์1อัน อยู่ตรงนี้นะคะ <laughs> มีขาตั้งกล้อง อันนี้มีพัดลมนะคะ ก็จะเก็บของ อันนี้นะคะ จะเป็นถุง ของกิน ห้องอาจจะรกนิดนึง อย่าดราม่านะทุกคนนะ เพราะว่ามันเป็นห้องที่เราแบบอยู่จริงๆนะคะ ไม่รู้จะเอาอะไรไปเก็บไว้ตรงไหนทุกคน มันเก็บได้เท่านี้ อันนี้คือเป็นระเบียบมากแล้วนะคะ เพราะว่า เราใช้เรารื้อของทุกวัน ไม่อยากจะมาเปิดบ้านแล้วก็แบบจัดดี perfect มากนะคะ ก็ เอาให้เห็นแบบ real ๆกันไปเลยนะ อันนี้เป็นถุงเสบียงนะคะ ของกินนะคะ พวกลูกอม พวก อะไรแบบนี้ อันนี้ได้มาจากไทย เพิ่งกลับมาจากไทยนะคะ ก็จะแบบของกินเยอะหน่อยเนาะ ก็จะแบบไว้กินในห้องได้เลิกงานอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น <laughs> ก็ DIY เอาทุกคน เราไม่อยากซื้อชั้นซื้ออะไรมาเยอะแยะนะคะ ก็จะเป็น คลังยาผ้าอนามัย แผ่นแปะยาอะไรก็จะอยู่ในนี้นะคะ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นโซนหัวนอน ก็จะจัดระเบียบโดยการ เอากระเป๋าเดินทางนะคะ ไว้หัวเตียงนะคะ อันนี้ยาที่เราหยิบใช้บ่อย ก็จะอยู่ตรงนี้ พวกยาพารายาแก้แพ้ ยาแก้ปวดหัวปวดท้อง ทุกอย่างนะคะ อุ๊ย ที่นอนก็ไม่ได้เก็บ ขอโทษทุกคน <laughs> อายมากเลยไม่อยากให้เห็นแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เรามาเปิดห้องก็ให้เห็นกันไป อันนี้คือผ้าม่านที่เราเอามาติดเองนะคะ ซื้อมาจากในเน็ตนะคะ แล้วก็เอามาแปะเอง แล้วมันไม่มีราวผ้าม่านทุกคนประเด็นน่ะ ก็เลยต้องเอาอันนี้มาแปะเพื่อให้มันอยู่นะคะ เคยเอาไอ้เป็นตะขอที่แบบติดผนังมาเกาะแล้วแล้วมันไม่อยู่นะ ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นประตูแบบบานเลื่อนนะคะ เป็นคล้ายๆแบบยังไงอ่ะแบบเลื่อนเปิดเข้าไปทะลุอีกห้องนึงได้นะคะ ซึ่งเรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยเป็นส่วนตัวแล้วเวลาอีกห้องนึงเปิดไฟเงี้ย แสงมันจะทะลุเข้ามาแล้วก็เลยซื้อผ้าม่านที่เป็นแบบ บล็อกแสงอะค่ะ มาแปะ มาแขวนไว้ แล้วตรงนี้นะคะ เราก็เอาเทปกาว มาแปะให้มันอยู่ไปเลย ติดแน่นไปเลยนะคะ ไม่สามารถเลื่อนเปิดได้ตรงนี้นะคะ ประมาณนั้น เนาะอายมากเลยแต่ว่า <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่ตรงนี้ดีหน่อยมีเป็นหน้าต่างเก่านะคะ ก็หาเชือกหาอะไรมาแขวนได้ก็แขวนผ้าเช็ดตัว แขวนกระเป๋าอะไรไปเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนหน้าต่างนะคะ ตรงนี้เราก็ใช้ เทปกาวแปะเหมือนกัน เพราะว่าหน้าต่างมันล็อกไม่ได้นะคะ บ้านญี่ปุ่นเนี่ยส่วนมากมันล็อกไม่ได้นะคะ หน้าต่างตรงเนี้ยมันเป็นหน้าต่างในห้องในบ้านเนาะมันก็ล็อกไม่ได้เราก็เลยเอาเทปกาวแปะอยู่ตรงนั้นไม่รู้ทุกคนสังเกตเห็นไหมเนาะ ไม่ให้มันเลื่อนนะคะ ไม่ให้คนนอกเนี่ยแอบมาเปิดหน้าต่างเราเผลอเปิดหน้าต่างเผื่อเรา ใช้เวลาเป็นส่วนตัวอะไรเงี้ยเนี่ย มันก็จะแบบไม่สามารถเปิดได้นี่นะคะ เห็นไหมเทปใสเราก็แปะๆไว้นะคะ เตียงนะคะ เตียงก็เป็นเตียงไม้ปกติเลย นี่เป็น <laughs> เตียงแบบนี้นะคะ อาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่แต่ก็ เอาให้มันนอนได้อะทุกคนพื้นก็เป็นพื้นไม้คือบ้านมันเก่ามากทุกคนมันเป็นบ้านเก่าสุดๆนะคะ ก็ดูแลรักษาความสะอาดเอานะคะ <coughs> ที่นอนหมอนอะไรก็ ที่นี่เขาเตรียมให้เราก็ซื้อเพิ่มบ้างเป็นบางอย่างนะคะ เราอยากได้อะไรเพิ่มความสะดวกสบายของเราเราก็ซื้อเนาะ ก็เป็นกาน้ำร้อนเผื่อแบบอยากต้มมาม่าในห้องอะไรเงี้ยเราก็กินนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ เป็น ระเบียง ชั้น2นะคะ อันเนี้ยทุกคนก็อย่าดราม่าอีก เพราะว่า มันช่วยไม่ได้จริงๆ มันได้เท่านี้นะคะ ทุกคนนะ นี่ทุกคนจะเห็น เหมือน เศษใบไม้เศษกิ่งไม้อะไรเต็มใช่ไหม มันมาจากตรงนี้ทุกคน เราพยายามทำความสะอาดแล้ว แต่นกมันมาอยู่ ช่วงหน้าร้อนเนี่ย เราทำ มันก็มาอยู่ทำเท่าไหร่มันก็ไม่หมดทุกคน มันก็จะหาอะไร มาทำรังอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วเศษมันก็จะปลิวลงตรงนี้ ฝั่งนู้นอ่ะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ฝั่งนี้จะเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็นขยะที่เราแบบ เป็นขยะที่เราคลีนตรงนี้แหละ คือมันเยอะมาก เยอะกว่านี้อีกทุกคนตอนแรกอ่ะแล้วเราก็คลีนเห็นไหม มันก็อยู่ตรงนั้น แต่ยังไม่ได้ขนลงไปทิ้งนะคะ ตรงนี้นะคะก็แบบตากผ้าได้นะคะ มีราวตากผ้าตรงนี้ก็สะดวกดีนะคะสำหรับ คนที่อยู่ชั้น2ฝั่งนี้เนาะเพราะว่าชั้น2เนี่ยมี2ฝั่งอีกห้องนึงอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหม2ห้องอยู่ฝั่งนี้อันนั้นที่เป็นห้องใหญ่ที่เราให้ดูตอนแรกนะคะที่ว่าอยู่2คนเขาก็จะเปิดประตูห้องออกมาสามารถมาตากผ้าตรงนี้ได้ เนาะ ก็ตากผ้าอะไรกันตรงนี้เนาะ อย่าดราม่านะ <laughs> เพราะมันเป็นบ้านเก่าแล้วมันทำความสะอาดมันก็ได้ประมาณนี้แหละทุกคนอันนี้เห็นไหมรอบๆบ้านวิวก็ดีอยู่นะ บางทีแบบอยากมานั่งหรืออยากมายืนเล่นอะไรก็อยู่ตรงนี้ได้อันนั้นก็จะเป็นห้องครัวที่เราไปเปิดเมื่อกี้นะคะ เป็นพื้นที่ของบ้านหลังนี้แหละนะ มองไปก็จะเห็นรอบๆนะคะ ค่อนข้างที่จะบ้านนอกทุกคนบอกเลยบ้านหลังนี้ บ้านนอกอยู่นะคะความเจริญไม่ค่อยมีเท่าไหร่ซูเปอร์ก็ไม่ค่อยเยอะนะคะเดี๋ยววันหลังจะพาไปซื้อของในซูเปอร์ใกล้บ้านเนาะ ว่า มันเป็นอะไรยังไงราคาแพงไหมนะเดี๋ยวพาไปซูเปอร์อีกเนาะถ้าคนยังไม่เบื่อกันก็รอติดตามนะคะไม่ดราม่านะว่ามันห้องแบบโอ๊ยทำไมมันรกมัน ดูไม่สะอาดดูไม่น่าอยู่คือมันอยู่ได้เท่านี้ทุกคนถ้าเรามีโอกาสมีทางเลือกนะคะเราก็อยากจะไปอยู่ที่ที่มันดีมันโอเคกว่านี้แต่ว่าตอนนี้ก็อยู่แบบนี้ไปก่อนนะคะตอนนี้อยู่มา2ปีแล้ว คือบ้านหลังนี้เราไม่ได้อยู่ตลอดทุกคน ไม่ได้อยู่ตลอดเนี่ยหมายถึงว่าอะไรเวลาที่ เราจะอยู่ที่นี่เฉพาะช่วงหน้าหนาวนะคะส่วนช่วงหน้าร้อนเนี่ยจนถึงหน้าหนาวอีกทีเนี่ยเราไปทำงานบนเขาก่อนหน้านี้เนาะก็จะเป็นแบบนี้มา2ปีแล้วนะคะ เราอะเคยทำ home tour มานานมากแล้วตั้งแต่มาอยู่ปีแรกมั้งมาอยู่ญี่ปุ่นปีแรกตอนนี้เรามาอยู่ญี่ปุ่น7ปีแล้วนะคะ7ปีแล้วอะ ที่มาที่นี่นะคะก็ เป็น home tour ครั้งที่2คือย้ายมาแล้วกี่ที่อะอพาร์ตเมนต์นะเราอยู่อพาร์ตเมนต์ตลอดนะคะก็นะที่อยู่มันก็หลายที่แต่ไม่มีโอกาสได้ทำแบบ roomTour home tour สักที แบบเหมือนเราไม่มีไฟในการทำคลิปด้วยอะแต่ตอนนี้แบบมีกำลังในการทำคลิปด้วยแล้วก็บ้านที่เราอยู่เอ้ยมันน่าสนใจดีเพราะมันเป็นบ้านเก่านะคะ ก็อยากมาถ่ายเพื่อนๆดูว่าเฮ้ยแบบ ถ้าไม่ได้อยู่อพาร์ตเมนต์แล้วมันจะอยู่ที่ไหนก็เป็นบ้านเก่าบ้านของคนญี่ปุ่นนะคะเขาปล่อยเช่าก็เราก็มาอยู่ประมาณนี้เนาะก็ต้องขอโทษนะคะที่ทุกคนแบบว่าอยากเห็นทุกห้องจังเลยคือเราต้องเคารพ การอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นด้วยนะคะไม่สามารถที่จะเปิดดูได้ทุกห้องจริงๆตอนนี้บ้านหลังนี้อยู่กัน9คนนะคะเยอะมากโอเคแล้วก็เรื่องของค่าเช่านะคะค่าเช่าเนี่ย เขาเก็บเงินเป็นแบบตายตัวทุกคนเก็บคนละแบบประมาณ3ใบ นะคะ 30,000 เยนนะคะรวมค่าน้ำค่าไฟนู่นนี่นั่นคือเหมาไปเลยเหมาเก็บไปเลยถ้าถามในความคิดส่วนตัวของเรานะอันนี้คนอื่นคิดยังไงเราไม่รู้แต่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเยอะไปนิดนึงเพราะว่า1เราอยู่กันตั้ง9คนนะคะเก็บค่อนข้างแพง ตอนอยู่กัน5คนก็เก็บเท่านี้อยู่9คนก็เก็บเท่านี้อันนี้คือความไม่ยุติธรรม สำหรับลูกจ้างนะคะสำหรับพวกเราทุกคนนะคะ จะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ อยู่ซาโนะอยู่อะไรอย่างเงี้ย เราก็เป็นคนจ่ายค่าน้ำค่าไฟเองตลอด ก็เห็นตามจริงตามบิลเลยว่าเราใช้ไปเท่าไหร่ ค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สนะคะ ก็ตามนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วย ไม่มีอะไรด้วย ต้องหาเองทุกอย่างเนาะก็จะมีแค่พวกนี่แหละข้าวของเครื่องใช้ในบ้านที่เขาเตรียมไว้ให้เราเนาะ เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์นะคะสำหรับคนที่ อยู่ญี่ปุ่นแล้ว แล้วก็เจอปัญหาประมาณเดียวกันมันรู้สึกว่ามันแฟร์หรือไม่แฟร์ก็ลองมาแชร์กันได้ หรือว่าคนที่กำลังจะมาอยู่ญี่ปุ่น มาอยู่ญี่ปุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย ห้องหรือบ้านที่อยู่เป็นยังไงมีปัญหาอะไรยังไงก็ ลองมาคอมเมนต์มาแชร์กันมาพูดคุยกันได้นะคะ ว่าเฮ้ยมันควรที่จะเป็นอย่างนี้หรือว่ามันมีวิธีการ ที่ทุกคนแก้ไขกันยังไงนะคะ แต่สำหรับเราเนี่ยเราจะไม่อยู่แล้วนะคะ เราจะย้ายออกจากที่นี่นะคะ ก็คือหมดสัญญาจ้างปุ๊บอีก 5-6 เดือนเนี่ยก็คือออกเลย <laughs> โอเค วันนี้ลาไปก่อนแล้ว คลิปอาจจะไม่ได้ยาวมากนะทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้มีdetail อะไรให้ถ่ายอะไรเยอะแยะนะคะ มันก็เป็นประมาณนี้นะคะ roomTour home tour เนาะ เออ โอเค <laughs> ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ เหมยลาไปก่อนแล้ว วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย